ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
มีง่ายๆอย่างนี้เลยครับให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารตอบใครคือนายกตัวจริง
นายกคนปัจจุบัน ของเมืองไทยชื่ออะไรคะ ทักษิณ ชินวัตร ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ข้อบังคับมันระบุไว้ชัดเจนนะครับว่า ห้ามกล่าวถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น
หย่อง-หยุ่นสองพี่น้องแท็กทีมขยี้ทักษิณซัดบงการทุกสิ่งชี้นายกตัวจริงคนเชียงใหม่-พิมรี่พายยังรู้ตอกหน้าวันนอผวาทักษิณจากกรณีค่ะที่ฝ่ายค้านมีการยื่นยติอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและบุคคลภายนอกปรากฏชื่อนายทักษิณชินวัตรตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งโดยเนื้อหาในยติการอภิปรายระบุว่านายกรัฐมนตรีสมัครใจยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาชี้นำชักใยให้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการอันเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมืองประพฤติตนเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดโดยมีบิดาเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจต่อมานายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการออกมาส่งจดหมายด่วนถึงพรรคประชาชนแกนนำฝ่ายค้านให้ทำการถอดชื่อของนายทักษิณออกจากยติพร้อมกับมีการข่มขู่ว่าถ้าไม่แก้ไขจะไม่บรรจุยติแต่ล่าสุดค่ะฝ่ายค้านก็ยังมีการยืนกรานที่จะไม่แก้ไขท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายเช่นมองว่าถ้าฝ่ายค้านไม่แก้ไขก็จะไม่ได้อภิปรายก็ยิ่งเป็นการเอื้อประโยชน์ให้นางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีบางก็มีกระแสค่ะโจมตีไปที่สภาโดยเฉพาะนายวันนอร์ค่ะว่าเกรงกลัวอำนาจทักษิณบางก็มีการขุดไปถึงความสัมพันธ์ของทักษิณกับวันนอร์ที่เคยเป็นสสพรรคเพื่อไทยแม้จะมีการแยกพรรคออกมาก็ยังเป็นพรรคอะไรของพรรคเพื่อไทยอยู่ดีล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายเทพชัยยองสื่อมวลชนอาวุโสได้มีการโพสต์ Facebook ค่ะถึงข่าวการนำชื่อของทักษิณออกจากยติอภิปรายนายกอิงเพราะเป็นคนนอกว่าที่ผ่านมาอยู่เบื้องหลังบงการทุกเรื่องอยู่ดีๆกลายเป็นคนนอกได้ยังไงพร้อมกับมีการแนบภาพข่าวอิงปัดล็อบบี้เอาชื่อทักษิณออกชี้คนนอกไร้โอกาสแจงเท้งยันจำเป็นต้องพาดพิงทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเช่นสทรคือคำพูดของท่านเองไม่ใช่หรือซึ่งสทรหรือว่าเผือกทุกเรื่องนั้นนายทักษิณค่ะเคยมีการพูดเอาไว้เมื่อช่วงวันที่ สิบแปด มกราคม ปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่นายทักษิณชินวัตรได้มีการเดินทางไปปราศัยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.ที่วิทยาลัยธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม โดยบอกว่าวันนี้คนถามผมว่ามีหน้าที่อะไรไปพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ผมบอกว่าตำแหน่งของผมคือสทรเสือกทุกเรื่องบ้านเมืองนี้หลังจากที่ผมออกไปก็ขาดการบริหารอย่างมีเป้าหมายไปเยอะก็เหมือนการบริหารที่ไม่บริหารบ้านเมืองจึงแย่ไปหลายจุดในฐานะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและได้พระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณให้ตนกลับมารับใช้ประชาชนจึงคิดว่าจะทำอย่างไรให้บ้านเมืองเราอยู่อย่างมีความสุขนอกจากนายเทพชัยหย่องแล้วฝ่ายผู้เป็นพี่ก็คือนายสุทธิชัยหยุ่นก็ได้มีการออกมาขยี้เรื่องนี้อีกว่าญัตติจริงๆคือใครคือนายกตัวจริงบางช่วงมีการกล่าวไปถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรว่าผมสรุปให้ก็ได้ว่าญัตติจริงๆที่ฝ่ายค้านควรจะถามง่ายแบบนี้เลยให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารตอบใครคือนายกตัวจริงแค่นี้จบแล้วถ้านายกตอบดิฉันเป็นนายกตัวจริงก็ต้องพิสูจน์พิสูจน์โดยการชี้ให้เห็นว่าตัดสินอะไรยังไงแล้วที่มีภาพออกมาว่าคุณทักษิณทำโน่นทำนี่เรียกตัวเองว่าสทรและมีข่าวตลอดเวลาว่านัดเจอรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้นำไปสู่การเข้าใจไปทั่วของคนไทยว่ามากกว่าสอทำให้เห็นชัดเจนว่าทักษิณชินวัตรคือคนที่วางนโยบายให้กับรัฐบาลและมีหนำซ้ำยังมีคนสงสัยว่าตั้งคณะรัฐมนตรีตั้งคนสำคัญสำคัญในรัฐบาลมาจากแรงของคุณทักษิณมากน้อยแค่ไหนด้วยพร้อมกับมีการยกตัวอย่างข่าวค่ะที่นางสาวแพทองธารพูดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องกระแสดิวสี่บิ๊กบ้านจันทร์ส่องหล้าว่ารองอนุทินไปเจอคุณพ่อหรือว่านายทักษิณบ่อยอยู่แล้วแต่ไม่ได้เป็นข่าวจริงๆอยากให้นัดกันบ่อยด้วยซ้ำเพื่อจะได้อัปเดตว่าเนื้องานเป็นยังไงบ้างนายสุทธิชัยหยุ่นค่ะเสริมว่าถ้าเป็นจริงตามนี้ก็สอบไปในทางอะไรพร้อมกับมีการถามว่าคุณอนุทินไปอัปเดตเรื่องเนื้องานอะไรครับทำไมคุณอนุทินไม่อัปเดตเนื้องานกับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารทำไมไปอัปเดตกับคนที่ชื่อทักษิณชินวัตรตรงนี้ใช่หรือไม่ที่เป็นการพิสูจน์ว่าตกลงบทบาทคุณทักษิณไม่ใช่แค่เป็นคุณพ่อหรือไม่ใช่ผู้เป็นอาวุโสที่แค่ไปขอความคิดเห็นที่ไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไรนี่ครับนี่ไม่ต้องไปหาหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรเลยนี่ก็แสดงว่านายกเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าเรื่องนี้คุณพ่อเป็นคนที่ต้องรู้อัปเดตเนื้องานของรัฐบาลใช่หรือไม่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานเชิงประจักษ์นอกจากนี้ค่ะเรายังพบหลักฐานที่ก็เป็นการเน้นย้ำว่านายทักษิณนั้นไม่ได้เป็นคนนอกตามที่รัฐบาลและประธานสภากล่าวอ้างเพราะระดับประชาชนค่ะก็ยังรู้เลยว่านายทักษิณนั้นมีบทบาททางการเมืองต่อรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอย่างไรบ้างโดยเราค่ะได้มีการขุดพบกับคลิปค่ะครั้งที่พิมรี่พายได้มีการเดินทางไปทำคอนเทนต์ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีการให้ชาวเชียงใหม่ค่ะตอบคำถาม ซึ่งถ้าใครตอบถูกก็จะได้รับรางวัล ซึ่งก็เกิดขึ้นค่ะช่วงประมาณเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว โดยในคลิปค่ะพิมรี่พายได้มีการถามประชาชนชาวเชียงใหม่ว่ามีคำถามอยากจะถามคุณ พร้อมนะคะ มองกล้องหน่อยค่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ น้ำตาจะไหลใช่ไหมคะ นายกคนปัจจุบันของเมืองไทยชื่ออะไรคะ ชาวเชียงใหม่คนดังกล่าวก็ได้มีการนิ่งคิดไปสักพักค่ะ ก่อนที่จะมีการตอบว่าทักษิณชินวัตร ซึ่งพิมรี่พายค่ะถึงกับมีการอุทานออกมาว่าว้ายถูกต้องค่ะ ทำให้ชาวเชียงใหม่ที่รายล้อมอยู่ตรงนั้นค่ะ พากันตบมือสนั่นดีใจกันยกใหญ่โดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น ขนาดชาวเชียงใหม่อย่างผมก็ยังรู้ว่าพอขับรถให้ลูกนั่ง อีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่าป้าข้างบ้านยังรู้เลยจริงๆใครเป็นนายก อีกคนบอกว่าทุกคนรู้แต่นายกไม่รู้
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ